สวัสดีค่ะ วันนี้เรามี2เรื่องร้อนๆที่โยงไทยกับกัมพูชามาคุยกันนะคะ
ครับผม
เรื่องแรกนี่เกี่ยวกับชายแดนเลย แถวแถวปราสาทตาเมืองธม ปราสาทตาควาย ที่ดูจะตึงๆขึ้นมาหน่อย
ครับ แล้วก็อีกเรื่องที่คนพูดถึงเยอะเหมือนกันก็คือเรื่อง branding ใหม่ของสายการบิน Air Cambodia
ใช่ค่ะ ที่แบบ เอ๊ะทำไมมันคล้ายๆการบินไทยจังเลย
ใช่ใช่ครับ เรื่องนั้นเลย
เราจะมาลองเจาะลึกกันดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วแต่ละฝ่ายเขาว่ายังไงกันบ้าง
ได้เลยครับ เริ่มที่ชายแดนก่อนไหมครับ เรื่องปราสาท
ได้เลยค่ะ ตรงนั้นมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ เล่าให้ฟังหน่อย
ครับ คือมันมีเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าสร้างความกังวลเหมือนกันนะ โดยเฉพาะที่ปราสาทตาเมืองธม มีรายงานว่าเหมือนมีกลุ่มวัยรุ่นกัมพูชาครับ ที่เขาบอกว่าสังเกตจากทรงผม ปัดเป๋ หรือที่เรียกกันทรงเออะไรแบบนั้น
อ๋อ ค่ะค่ะ
เข้ามามีพฤติกรรมที่ดูเหมือนยั่วยุเนี่ยครับ เช่นแอบถ่ายรูปทหารไทย หรือบางทีก็แสดงท่าทางไม่ค่อยเหมาะสม
อืแจกกล้วยอะไรแบบนั้นเหรอคะที่เป็นข่าว
ประมาณนั้นครับ แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งเป็นผู้หญิงชาวกัมพูชาใส่ชุดคล้ายๆ ชุดพื้นเมืองสีเขียว เข้าไปทำพิธีกรรมบางอย่างในพื้นที่ อันนี้ทหารไทยก็ต้องเข้าไปดูแลเข้าไประงับนิดนึงอะครับ
โห แค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ เหมือนจะเป็นเรื่องเล็กๆ นะคะ แต่กลายเป็นว่าฝั่งไทยนี่ตอบรับกันแบบแรงเหมือนกันนะ
ใช่ครับ น่าสนใจมาก คือมันอาจจะไปกระทบความรู้สึกเรื่องพื้นที่อ่อนไหวทางประวัติศาสตร์ได้มั้งครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ แล้วผลคือยังไงคะ คนไทยทำอะไรกันบ้าง
คนไทยก็แห่กันไปเที่ยวเยอะขึ้นเลยครับช่วงนี้ ไปถ่ายรูปแต่งชุดไทยสวยๆไปเลยนะ ชุดจักรพรรดิชุดศิวไลย
อ๋อ ไปให้กำลังใจทหารว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ เป็น feel นั้นเลย แล้วก็เหมือนเป็นการโปรโมทท่องเที่ยวไปในตัวด้วย เห็นว่าท่านนายอำเภอพนมดงรักเอง ก็ยังพากลุ่มคนไปถ่ายรูปเลย
อือหือ แล้วที่เห็นชัดๆเลยก็คือการเคลื่อนไหวของกลุ่มต่างๆ ใช่ไหมคะ อย่างกันจอมพลังนี่เห็นประกาศเลย
ใช่ครับ อันนั้นชัดเจนมาก นัดเลยแต่งชุดดำไปรวมตัวกันที่บังเกอร์หนึ่งปราสาทตาเมืองธม วันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคมตอน 11 โมง
โห คนตอบรับเยอะมากจนต้องสร้างบังเกอร์เพิ่มเลยเหรอคะ
ครับผมตามข่าวว่าอย่างนั้นเลย แล้วไม่ใช่แค่กลุ่มเดียวนะครับ มีอีกหลายกลุ่มเลย พวกเพจดัง ๆ อย่างอีซอขยี้ข่าว สายใหม่ต้องรอด หรือคนที่แบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์หน่อยอย่างเสือดุสิตเมลาย เจเอ คุณต้นอ้อ เตอาชีวะ
หลายชื่อเลยนะคะ
ครับ หลายกลุ่มเลย ก็ประกาศนัดไปช่วงสุดสัปดาห์เดียวกันนี่แหละ 26-27 กรกฎาคมเป้าหมายก็คล้ายๆกันครับ คือไปแสดงพลังให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ แล้วบางกลุ่มก็ชวนบริจาคของด้วย
อืม แสดงว่าโซเชียลมีเดียนี้มีพลังขับเคลื่อนสูงจริง ๆ นะคะ
ครับผม แล้วพอคนเคลื่อนไหวเยอะๆ มันก็เริ่มมีเสียงสะท้อนไปถึงภาครัฐแล้วล่ะครับ
ใช่ค่ะ เห็นมีบางคนอย่างเจ๊เอที่พูดถึงในข่าว ก็วิจารณ์ว่า เอ๊ะรัฐบาลดูจะนิ่ง ๆ ไปหรือเปล่าทำไมไม่ค่อยมีท่าทีอะไรชัดเจน
ซึ่งทางฝั่งทหารเองเนี่ย ท่านแม่ทัพภาคที่2พลโทบุญสินภาคกลาง
ค่ะ
ท่านก็ออกมาพูดนะครับ ท่านก็บอกว่ายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวแหละ แต่ว่าต้องอยู่ในกฎระเบียบนะ
ก็คือต้องคุมให้อยู่ในกรอบ
ใช่ครับ แล้วก็จำกัดจำนวนคนเข้าด้วยครั้งละไม่เกิน 100 คน
อืม
แล้วก็มีเตือนๆเหมือนกันว่า ถ้ายังมีการยั่วยุมีปัญหาอยู่อีกเนี่ย อาจจะจำเป็นต้องปิดปราสาทชั่วคราวไปเลย
ปิดเลยเหรอคะ นานไหม
ท่านบอกว่าอย่างน้อยก็ 7 วันครับ เพื่อไปจัดระเบียบใหม่
โห ก็แรงเหมือนกันนะ มาตรการนี้แสดงว่าเขาก็คงไม่อยากให้มันบานปลาย
ครับผม แล้วก็มีการประสานงานกับฝั่งกัมพูชาด้วยนะครับ
อ๋อ คุยกันแล้ว
ครับ ประสานกับทางพลตรีเนียวงศ์
อืม
ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 42 ของเขา ให้ช่วยดูช่วยคัดกรองคนฝั่งโน้นหน่อย อย่าให้มาสร้างปัญหา
แล้วมีเรื่องดำเนินคดีด้วยใช่ไหมคะ เห็นแวบ
พูดทหารต่างประเทศฟังด้วยนะครับ 18 ประเทศเลย
โห มีใครบ้างคะ พอจะทราบไหม
ก็มีทั้งกัมพูชาเอง สหรัฐ จีน รัสเซีย ประเทศหลักๆ ก็มาฟังกันครับ ก็คือชี้แจงข้อเท็จจริงไป รวมถึงเคสพลทหารธนพัฒน์ที่บาดเจ็บหนักจนพิการจากเหตุการณ์ที่นั่นด้วย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เข้าใจสถานการณ์ตรงชายแดนแล้ว ทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสายการบินแอร์แคมโบเดีย อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย
ครับผม เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นในโซเชียลเยอะเหมือนกัน
คือเขา rebrand มาจาก Cambodia Angkor Air ใช่ไหมคะ แล้วคนก็สังเกตว่า เอ๊ะ ทำไมมันคล้ายการบินไทยจัง
ใช่ครับ โดยเฉพาะสีม่วงชุดพนักงานต้อนรับนี่แหละที่คนพูดถึงเยอะ
มันเป็นสีม่วงแล้วก็มีลักษณะคล้ายๆสไบของการบินไทยเลย แม้ว่า detail อาจจะต่างกัน อย่างการบินไทยจะมีดอกกล้วยไม้ติดอะไรแบบนี้
ครับ แล้วก็มีเรื่องลายบนเครื่องบินของที่ระลึกที่เป็นตุ๊กตาช้างอีก ที่คนก็มองว่า เอ๊ะ คล้ายๆกันนะ
แล้วทางแอร์กัมพูเดียเขาว่ายังไงบ้างคะ เรื่องนี้มีชี้แจงไหม
มีครับเขาชี้แจงผ่านสื่อ Khmer Times นะครับ ยืนยันว่ามันเป็นความบังเอิญ
บังเอิญเหรอคะ
ครับ เขาบอกไม่ได้ตั้งใจลอกเลียนแบบ อัตลักษณ์ทั้งหมดเนี่ยมีรากฐานมาจากวัฒนธรรมกัมพูชาเอง
แล้วสีม่วงล่ะคะ เขาอธิบายว่าไง
เขาบอกว่าสีม่วงเนี่ยมาจากการผสมสีบนธงชาติกัมพูชา น้ำเงินแดงขาว ในสัดส่วนเท่าๆกัน ออกมาเป็นสีนี้ แล้วการออกแบบทั้งหมดก็ทำอย่างอิสระตามมาตรฐานทรัพย์สินทางปัญญาสากล ไม่ได้ลอกใคร ว่างั้นเถอะครับ
ก็เป็นคำชี้แจงจากฝั่งเขานะคะ ฟังหูไว้หู
ครับผม
สรุปวันนี้เราก็เห็นภาพสองเรื่องเลยนะคะ ทั้งเรื่องความตึงเครียดเล็ก ๆ ที่ชายแดน ที่มันถูกขยายผลจนเป็นเรื่องใหญ่ในความรู้สึกคนไทย สะท้อนผ่านปฏิกิริยาทั้งจากคนทั่วไปจากกลุ่มต่างๆ แล้วก็ท่าทีจากภาครัฐ
ครับ แล้วก็มาคู่กับอีกประเด็นที่ก็อ่อนไหวไม่แพ้กัน คือเรื่องอัตลักษณ์ วัฒนธรรมที่มาปรากฏในเรื่อง branding สายการบิน
ใช่ค่ะ มันสะท้อนอะไรหลายอย่างเหมือนกันนะคะ
ครับ มันทำให้เห็นเลยว่าไอ้เรื่องเส้นแบ่งเขตแดงจริง ๆ กับเส้นแบ่งทางวัฒนธรรม ทางอัตลักษณ์เนี่ยมันซับซ้อนแล้วก็เปราะบางมากในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การแสดงออกถึงความภูมิใจในชาติ หรือแม้แต่เรื่องดีไซน์เชิงพาณิชย์ง่ายๆเนี่ยมันถูกตีความกลายเป็นประเด็นขัดแย้งได้ง่ายกว่าที่เราคิดเยอะเลย
จริงค่ะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่า เออ แล้วเราจะอยู่ร่วมกันยังไง ท่ามกลางความเหมือนความต่างพวกนี้ โดยที่ยังเคารพกันได้ในโลกที่มันเชื่อมกันหมดแบบนี้
นั่นสิครับ เป็นโจทย์ใหญ่เหมือนกันนะครับ